สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะ พาออกมาย่างเลาะจักหน่อยนะคะพี่น้องเอ้ย แดดนะคะ ตกเบิดมื้อเบิดเว็นว่าซั่นว่า ฝนก็ได้ว่าซั่นว่า โอ้ นี่อากาศคลิปเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปเก่าออกมาถ่ายตอนช่วงอันหน้าร้อนนะคะพี่น้อง เลยไปค้นหาพ้อนะคะพี่น้อง ลงคลิปจักหน่อยนะคะพี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะพี่น้องค่ะ ซั่นว่า พาย่างออกมาย่างเลาะนะคะพี่น้อง รถฟางรถไฟนะคะ รถไฟน้อยนะคะพี่น้อง ในสวนนะคะ เดี๋ยวนี้สวนออกมาย่างนะคะพี่น้อง กว้างกว้างเด้อค่ะพี่น้อง พามาย่างเลาะนะคะพี่น้องแถวนี้นะคะ โอ้ย พี่น้อง สารพัดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น สารพัดสารเพนะคะ ว่าซั่นว่า มาเลยก็ย่างออกมากำลังกายนะคะพี่น้องนะคะ ยามมื้อแลง โอ้ย หลายขนาดนะคะพี่น้อง จับเขียดนะคะพี่น้อง มาจับเขียดนะคะ แถวนี้นะคะพี่น้อง เขียดหลายละ เขียดอีโม่ก็หลายนะคะ ว่า โอ้ย จักอันเขียดอีโม่ก็จักเฒ่าหรือแก่นะคะพี่น้อง โอ้ย หลายขนาดแถวนี้นะคะพี่น้อง <laughs> แหล่งหากินว่าซั่นว่า <laughs> พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะพี่น้อง เฮ้ย ว่าซั่นว่า โอ้ย พาเพิ่นก็ย่าง เพิ่นก็ย่างถ่ายคลิปนำหลังเขานะคะพี่น้อง เขาก็จูงหมาจูงแมวเข้าไปนะคะพี่น้อง เพิ่นพาเพิ่นพ่อเพิ่นออกย่างนะคะพี่น้อง จึบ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  คนย่างก็ขาสั่นก็ย่างนำบ่ทันนะคะ เทิงย่างเทิงแล่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า เอาก็แล่นนำตูดเขานะคะพี่น้องเอ้ย ขนาดเขาจูงมาได้ ในทางรถไฟเด้อค่ะพี่น้อง ทางรถไฟนะ รถไฟแบบขี่เลยนะคะ เฮาก็ซื้อตั๋วเข้ามาก็ได้นะคะพี่น้อง มีตั๋วนะคะพี่นะ ซื้อเข้ามานะคะ ก็ละมาเที่ยวแถวในนี่มันมีสวนสาธารณะเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า มีสวนสาธารณะนะคะพี่น้องนะ เข้ามานะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยสิพาย่างออกมาลงคลิป คิดฮอดพี่น้องป้องปายนะคะ หลายมื้อหลายเว็นแล้ว บ่ได้ถ่ายบ่ได้ลงคลิปนะคะพี่น้อง แต่ว่าอาทิตย์นี้แดดนี่นะคะพี่น้อง ข้อยสิพาไปเบิ่งตลาดมือสองเด้อพี่น้อง เขาเจ้าไปเป็นหมู่เข้าไปนะคะพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าฝนมันตกนะคะ นัดกันไปว่าซั่นเพิ่น เพื่อเฮาจะได้ไปเจอของดีกันว่าซั่นว่า นะคะพี่น้องค่ะ ตลาดมือสองนี่ระวังเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าอันว่าเฮาไปนะ เฮาก็ได้โชคดีนะคะพี่น้อง เจอสร้อยทองก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า สร้อยทองนะคะพี่น้อง สำหรับพี่น้องไปแล้ว พู้นเห็นบ่ เขาก็จะฮู้ของเขาเองเลยนะคะพี่น้อง เขาจะนั่งนะคะ พู้นน่ะ เรื่องน่ะ เขาจะข้ามถนนถัดไปนะคะพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้ข้ามสุ่มสี่สุ่มห้านะคะพี่น้อง เขาจะนั่งรอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เขาจะนั่งรอของเขานะคะพี่น้อง เขาจะนั่งรอ ถ้าเฮาบ่พาข้าม เขาก็จะนั่งรอนะคะพี่น้องค่ะ พู้นไปค่ะ พู้นย่างเลาะไปกันนะคะพี่น้องค่ะ ย่างเลาะกันไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็เริ่มมาแล้วนะคะพี่น้อง อากาศก็สิหันจักหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย พาชมบรรยากาศวิวนะคะพี่น้อง ก็ปล่อยนะคะ ปล่อยให้เพิ่นแล่นนะคะพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นแล่นนะคะ แล่นเพิ่นเองนะคะพี่น้อง ข้ามถนนเฮาก็คล้องเอานะคะ เขาเอิ้นเวลาข้ามถนนเขานะคะพี่น้อง เห็นบ่เนื้อที่เขานะคะ เป็นพันๆ ไร่พุ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นน่ะนะค่ะ แผนที่เขานะคะพี่น้อง แผนที่เขาน่ะนี่นะคะ เห็นบ่ แผนที่เขาก็จะเฮ็ดวาดไว้นะคะพี่น้อง หมากอันนั้นก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เกาลัดนะคะ แต่ว่าปีนี้มันบ่ค่อยเป็นลูกเป็นหน่วยนะคะพี่น้อง ปีนี้ฝนมันบ่ค่อยดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บรรยากาศมันบ่ค่อยดีนะคะ ก็เลยบ่ค่อยมีลูกมีเต้านะคะพี่น้อง โอ้ย ปีนี้เขาคงสิแพงนะพี่น้อง ไผไปเก็บได้ก็ไปสิแพงนะคะพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้อง ว่าบรรยากาศนะ ปล่อยเพิ่นแล่นแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็แล่นไปของเพิ่นนะคะพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ได้แล่นไปไกล เพิ่นก็แล่นเล่นของเพิ่นนั่นน่ะ ความสุขของเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ มีแต่ต้นนะเกาลัดเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเกาลัดนะคะพี่น้อง เห็นบ่ กับบรรยากาศเฮานะพี่น้อง หลายหลาย แต่หากบ่เป็นลูกเด้อพี่น้อง บ่เป็นลูกนะคะ ทุกปีเขาก็สิมาเก็บกันแตกตึมๆ เอาไปขายเด้อค่ะ แพงๆ เด้อปีนี้ ปีนี้แพงๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้ก็สิได้กินบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ คงสิบ่ได้กินหลายดอก เพราะว่าเพิ่นมันแพงนะคะพี่น้อง เพิ่นแล่นนะคะ เพิ่นแล่น แล่นนะคะ แล่นแล่นวนๆๆ อยู่กับเฮานี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้แล่นไปนะคะ เพิ่นก็บ่ออกห่าง แล้วก็ไปก็หันหน้าหันหลังของเพิ่น เล่นของเพิ่นไปนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิให้โยนเฮาเล่นนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ เอ้ย ว่าซั่นว่า ยามท้อแต่เพิ่นสิบ่สบายนะคะพี่น้อง นะคะ เพิ่นก็ฮู้จักความอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้แล่นเข้าป่าไปไกลๆ คือแล่นออกไปพู้นเด้พี่น้อง เขาบ่ได้แล่น เขาก็แล่นตามทางถนนนะคะพี่น้อง เขาจะแล่นตามหน้ายุคเวียนๆ เฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ไปนะคะ บางคนเขาก็เพิ่นเอาหมาออกมาย่างมาเที่ยวนะคะพี่น้อง มาย่างมาเที่ยวนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่บรรยากาศนะ แถวในนั้นมีแต่ป่าหมากอันนี้ หมากอันนั้นเกาลัดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า มีแต่ป่าเกาลัดนะคะพี่น้อง แถวนี้หลายๆ นะคะ บางคนก็มาเก็บนะคะพี่น้อง แต่ก็บ่อยากเก็บปานใดค่ะพี่น้อง ทีนี้ไปหาจับกุ้มหลายนะ มาหาจับกุ้มจับกบนะคะพี่น้อง จับกบนะคะ กบลงทุ่งนะคะพี่น้อง จับกบลงทุ่งนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> แต่เฮาก็บ่ค่อยอยากเก็บแล้วนะพี่น้องค่ะ โดยมากจะซื้อเอานะคะพี่น้องค่ะ จะออกไป ถ้าไปได้ออกไปบ้านนอกบ้านแม่ย่านะคะพี่น้อง มันสิมีให้เฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันสิมีให้เฮานะคะพี่น้อง ก็เลยนะคะพี่น้อง ว่าปีนี้ก็บ่ได้ไปนะคะ ติดงานนะคะ บ่ค่อยได้ออกไปบ้านนอกนะคะ ออกไปบ้านนอกบ้านแม่ย่าพ่อปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า บ่ได้ออกไปเด้อค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศนะพี่น้องค่ะ บ่ได้ออกไปว่าซั่น เฮ็ดงานนะคะพี่น้อง บ่ได้ไป บ่ได้ไปถ่ายแถวบ้านนอกให้เบิ่งนะคะ ก็เลยบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ กับบรรยากาศฮ้อนๆ ดอกค่ะพี่น้อง ว่าสิบรรยากาศนะคะ ลมพัดวีวีวีนะคะพี่น้อง นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนหน้านี่ก็สิเข้าหน้านะ อากาศเริ่มลงมาแล้วว่าซั่นว่า แต่ก็บ่ได้ฮ้อนปานใดดอกพี่น้อง ถึงฮ้อนก็บ่ได้นอนปานนั้นปานนี้นะคะพี่น้องค่ะ คุณบรรยากาศนี่ค่ะ แล่นนะคะ แล่นออกหน้าส้นหน้าส้นหลังนะคะพี่น้องเด้ย ว่าซั่นว่า ว่าส้นหน้าส้นหลังนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นว่า คุณ ก็บรรยากาศนะคะ เข้าไปกันมีแต่ต้นนะคะ ต้นเกาลัดนะคะพี่น้อง เขาก็ปั่นจักรยาน เขาก็ย่าง ลูกหมาเขาก็ย่างนำนะคะพี่น้อง ย่างตามทางนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้อง ฝากเอาไว้เด้อค่ะนะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำ